Z T V.
สำหรับงาน Big Motor Sale ปีนี้เราจะนำรถมาหลากหลายรุ่นมากนะครับ รถยนต์ไฮบริดนะครับ เรามาครบทุก line-up ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวก็คือ New Yaris ATIV Hybrid มี สอง รุ่นย่อยนะครับ เป็นรุ่น Hybrid Premium รุ่นนี้ประหยัดมาก อัตราการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยแค่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมาก แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยครบครัน แล้วก็มีตัวไฮบริดที่เป็น จี อาร์ Sport นะครับ ตัวนี้ขับสนุกฮะขับดี แล้วก็เราปรับจูนช่วงล่างพวงมาลัยหลาย ๆ อย่างเพื่อให้การขับขี่เนี่ยสนุก แล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นแนวสปอร์ตนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ แล้วก็ไฮบริดอื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Camry Corolla Altis Altis จี อาร์ Sport นะครับ แล้วก็ เอส ยู วี ยอดนิยมนะครับ Yaris Cross Corolla Cross มาหมด รถยนต์อเนกประสงค์นะครับ เจ็ด ที่นั่งนะครับ Innova Zenix และที่สำคัญคือรถตู้ Alphard เราวันนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะครับ Hilux Revo Fortuner Hilux Champ นะครับก็จะมีรถตกแต่งทำพร้อมกันนี้เนี่ยเรามีโปรได้ใจคุ้มไซส์บิ๊กนะครับมีการบริการให้ตลอดครบวงจรนะครับมีรถทดลองขับในงานด้วยนะครับเราจะมีตั้งแต่ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าผ่อนเริ่มต้นด้วยอัตราพิเศษนะครับพร้อมประกันภัยฟรีนะครับชั้นหนึ่งนะครับ บริการอื่นๆจาก Toyota Leasing ของเรานะครับแล้วก็สถาบันการเงินอื่นๆที่ร่วมรายการนะครับแล้วเราอยากให้ท่านเป็นเจ้าของรถง่ายๆนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าเอกสารครบผ่านเงื่อนไขเร็ว แล้วก็รับรถได้ไวครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับมาชมได้ที่งาน Big Motor Sale หรือว่าโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศได้เลยนะครับ คันจริงสวยมาก ๆ เลยครับ